ช่วงมุสลิมทัวร์สนับสนุนโดย องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ปทุมธานีไม่ใช่เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรม หรือประตูสู่กรุงเทพมหานคร แต่ที่นี่คือดินแดนแห่งศรัทธาที่รวมความหลากหลายไว้ได้อย่างลงตัว โดยเฉพาะวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยมุสลิม ที่สืบทอดวัฒนธรรมอันงดงามมาอย่างยาวนานกว่า100 ปี ภายใต้การดูแลและการสนับสนุนอย่างใกล้ชิดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ที่มุ่งหวังให้ทุกย่างก้าวของความเชื่อเติบโตไปพร้อมกับความมั่นคงของชุมชน เพราะการศึกษาและศาสนาคือหัวใจสำคัญ อบจ.ปทุมธานีจึงก้าวเข้ามาเป็นแรงขับเคลื่อนหลักในการสนับสนุนครูสอนศาสนาอิสลามภาคบังคับ หรือฟัรดูอีน กับมัสยิดทั่วจังหวัด เพื่อให้บุตรหลานของชาวมุสลิมได้รับความรู้ควบคู่จริยธรรม และนอกจากนี้แล้ว โครงการก่อสร้างโรงเรียนบูรณาการวิถีอิสลาม ยังเป็นประจักษ์พยานสำคัญถึงความตั้งใจที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องมุสลิม ให้เข้าถึงการศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตอย่างแท้จริง
ปทุมธานีเนี่ยในภาพรวมมีพี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยอยู่ถึง 32 มัสยิด ก็มีสภาพที่ปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเข้าไปดูเราก็อยากจะปรับให้มัน ทัดเทียมกันทั้งหมดทุกศาสนา สภาพแรกที่เราคิดจะทำก็คือ โรงเรียนก่อน โรงเรียนของในโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยในปทุมธานีเนี่ยทั้ง 23 โรงเรียนมัธยมนะครับแล้วอีก 200 กว่าโรงเรียนนะฮะประถม ผมไปร่วมงานของพี่น้องอิสลามที่จัดงาน ประเพณีแต่ละมัสยิด จัดงานกินน้ำชา หาทุนเพื่อการศึกษา ผมก็ถามว่าวัตถุประสงค์เนี่ยเอารายได้จากการจัดงานน้ำชาเนี่ยเอาไปทำอะไร ก็ไปพัฒนามัสยิดบ้าง แต่มีส่วนหนึ่งเอาเป็นค่าจ้างของครูพัดดูอินซึ่งก็เป็นครูสอนศาสนาอยู่แต่ละมัสยิด เราก็มาคิดว่าเอ๊ะทำไมเมื่อมีครูพัดดูอินขึ้นมาต้องสอนศาสนาเนี่ยเราจะทำยังไงเรามีงบประมาณเราอยากจะเบิกงบประมาณส่วนนี้เอาลงไปให้ ผมก็บอกว่าเอาเงินที่จัดงานเนี่ยประเพณีเนี่ยงานทำบุญเนี่ยนะฮะแต่อันเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่น นะเราก็ทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็มาหารือกัน มีช่องทางไหนบ้างที่จะทำได้ มันก็มีช่องทางที่ว่าก็ครูจ้างนี่แหละก็เหมือนกันเราก็หารือ นะทางสำนักงบประมาณด้วยนะหลายๆฝ่ายปรากฏว่าทำได้เราก็ทำ แล้วเราก็ให้แต่ละมัสยิด32มัสยิดเนี่ยทำเรื่องมาว่าแต่ละมัสยิดเนี่ยมีกี่คน ครูกี่คนแน่ต้องใช้งบประมาณประมาณ 4-5 ล้านบาทนะฮะทำให้ในปีที่ผ่านมาเราก็ตั้งงบประมาณไว้น่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า6ล้านบาทนะครับแล้วก็เอาเป็นค่าใช้จ่ายของครูฟัดดูอินแล้วก็เบิกจ่ายตลอดมาในช่วง 2-3 ปี นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำเป็นจังหวัดแรก อันนี้พอต่อมาก็มีอีกว่าแต่ละหลายๆมัสยิดเนี่ยต้องการโดมใช้ทำกิจกรรมเราก็ทำเรื่องหารือเราก็ขอมาพอขอมาตอนนี้เราก็ทำลงไปให้เกือบทุกมัสยิดที่ขอมาตอนนี้ก็มีอีกโครงการหนึ่งที่เราผมลงไปดูแล้วเวลาไปงานของพี่น้องอิสลามเนี่ยผมก็จะหารือกับท่านที่ปรึกษานะบบท่านอดุลมหมัดเนี่ยเราก็ไปเห็นว่าไปถึงว่าเวลาไปงานร่วมคูโบเนี่ยงานคูโบแต่ละคูโบเนี่ยก็ยังไม่มีรั้วรอบขอบชิดไอ้ผมก็มีแนวคิดว่าหารือกัน กับบลว่าเราหารือได้ไหมมันผิด หลักศาสนาไหมในการที่ถ้าเราจะอุดหนุนไปสมมุติว่าเราใช้เงินมัสยิดละ1 ล้านบาทอย่างเงี้ย เราทำอะไรบ้าง หนึ่งก็คือผมต้องการให้ทำรั้วรอบขอบชิดนะครับไม่ให้สัตว์เข้าไปคุ้ยเขี่ย สองปลูกต้นไม้ให้สวยงาม นะครับทำให้สวยงามอันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนก็คือว่าทางพี่น้องอิสลามเนี่ย ได้ขอมาเสนอความเห็นขึ้นมาว่าที่ปทุมธานีเนี่ยไม่มีโรงเรียนบูรณาการแต่ขณะเดียวกันโรงเรียนบูรณาการเนี่ยไปมีที่นนทบุรีคือที่ท่าอิฐครูที่ไปสอนโรงเรียนบูรณาการที่ท่าอิฐเนี่ยก็เป็นไปจากปทุมแล้วเด็กนักเรียนที่ไปเรียนก็ไปจากปทุมก็ต้องไปเรียนที่ท่าอิฐเราก็เลยในช่วง2 ปีที่แล้วเราก็ตั้งงบประมาณขึ้นมาสร้างอาคารเรียนขึ้นมาเป็นโรงเรียนบูรณาการแห่งแรกที่ลาดหลุมแก้วนะครับอันนี้สร้างเสร็จแล้ว นะสร้างเสร็จแล้วกำลังจะพัฒนาต่อไปมีโดมข้างหน้ามีลานกีฬามีอะไรต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นต้นแบบนะแต่เมื่อเราทำที่ลาดหลุมแก้วกลุ่มใหญ่ของพี่น้องอิสลามที่แก้วนิมิตก็ยังอยากได้โรงเรียนบูรณาการขึ้นมาอีก นะซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องอยากให้เป็นรูปธรรมจริงๆนะครับทางกลุ่มพี่น้องอิสลามก็บอกว่าทางพี่น้องประชาชนชาวอิสลามเนี่ยนะครับจะ มาปทุมก็จะมาดูแล มาศึกษาที่โรงเรียนบูรณาการที่เราสร้างขึ้น นะครับอันนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องอิสลามถ้ามีสิ่งใดที่จะให้อบจ.ดูแลนะฮะให้ถูกต้องตามหลักศาสนาหรือให้มีสภาพที่ดีขึ้นขอให้แจ้งมาได้นะผ่านสจ.อะไรก็ได้เพราะตอนนี้ผมก็พยายามที่ประสานทุกฝ่ายอยู่แล้ว
การสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ไม่ใช่เพียงหน้าที่ตามกฎหมาย แต่คือความมุ่งมั่นที่จะรักษาความสวยงามของสังคมพหุวัฒนธรรม ให้คงอยู่สืบไป เพื่อให้ปทุมธานีนี้เป็นบ้านที่อบอุ่นสำหรับทุกคน ไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาใดก็ตาม